สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักเข้ามารับพลังงานดีๆ ทุกอย่างเป็นพลังงานรวมนะคะ วันนี้เรามาดูซิว่า คนคนนั้นที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ เขามีความรู้สึกคลั่งรักคลั่งหัวใจของคุณแค่ไหนนะคะ ใครอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สามารถ support ทางช่องได้นะคะ เดี๋ยวจะเปิด Membership เร็วๆนี้นะคะ นึกถึงคนนั้นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ หลับตาลงลึกๆนะคะ เรียกชื่อเขาอยู่ในใจ เรามาดูซิว่า ความรู้สึกของเขาตอนนี้ คลั่งรักกับคุณมากแค่ไหนนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ค่ะ ออกมาแล้ว 3 ใบ ว้าว มันเป็น The Fool Strength แล้วก็ The Sun นะคะ 3 ไพ่นี้เป็นพลังงานแห่งความคลั่งรักมากแค่ไหน ความรู้สึกของเขาแน่นอนค่ะ Strength ออกมา นั่นคือความคิดของเขา ความรู้สึกของเขา Infinity เลย วนเวียนเกี่ยวกับเรื่องคุณ อยากที่จะมีความสุขกับคุณอีกครั้ง เริ่มต้นความสุขความสัมพันธ์ ให้มันเป็นอะไรที่สดใสเหมือนเด็กน้อยนะคะ เหมือนอะไรที่มันกระชุ่มกระชวยกันตลอดเวลานะคะ อยากที่จะทำความสัมพันธ์ให้มันรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แฮปปี้และมีความสุขอยู่เสมอ ไม่อยากมีเรื่องอะไรที่กังวลนะคะ เขาจะทำยังไงให้ได้เริ่มต้นกับคุณใหม่อีกครั้ง ถ้ามีประเด็นก่อนหน้านี้จะเริ่มต้นยังไง หรือถ้าไม่ได้มีประเด็นอะไร เขาก็จะรู้สึกว่าจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ ขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณยังไง เพราะว่าเขาไม่สามารถตัดคุณออกไปจากความคิดและก็ความรู้สึกของเขาได้เลย เขาหลงรักคุณทั้งตัวและก็หัวใจ Strength พลังงานอำนาจแห่งเสน่ห์ของคุณ มันทำให้ความรู้สึกของเขาคลั่งรัก คลั่งหัวใจ คลั่งตัวตนของคุณมากๆเลยนะคะ จะออกเดินทางมาพบเจอกับคุณได้ยังไงนะคะ จะนำดอกไม้ นำหัวใจ นำความรู้สึกมาให้คุณได้ยังไง อยากเป็นคนเดียวคนแรกของคุณตลอดไป มันเป็นความรู้สึกของ ฉันจะจีบเธอได้ยังไงนะคะ ฉันจะทำให้คุณมีความสดใสได้ยังไง เราจะกลับมาเริ่มต้นความสดใสความสุขของความสัมพันธ์อีกครั้งได้ยังไง หรือเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไป step หนึ่งได้ยังไง จะ take action คุณยังไงดีนะ จะนัดเจอกับคุณตรงไหนเมื่อไหร่อะไรยังไง เวลาที่มองคุณคิดถึงคุณส่องหาคุณ มันรู้สึกมีความสุข มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้รู้สึกว่า Strength แล้วก็ The Sun การทำความสัมพันธ์ให้มีความสุขแล้วก็ขยับสถานะความสัมพันธ์ในอนาคต คือความคิดมันมีลวดหนามอยู่เห็นไหมคะ มันมีลวดหนามอยู่ แล้วก็มันมีเส้นขาวๆที่เป็นเส้นหยักอยู่ ความคิดมันอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดเวลา คุณวนเวียนอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา แล้วก็หัวใจของเขามันรอคอยไม่ได้เหลือเกิน ที่จะได้พบเจอกับคุณ ความรู้สึกแห่งความผูกพัน ความคิดถึงการรอคอยนะคะ เขาคิดเรื่องราวของคุณไปจนถึงอนาคต การได้แต่งงาน การมีลูกด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ คิดไปถึงไหนต่อไหนนะคะ เรามาดูต่อซิว่าความรู้สึกของเขาคลั่งรัก คลั่งหัวใจกับคุณมากแค่ไหน แน่นอนทั้งตัวและหัวใจขนาดนี้นะคะ ยังไงก็ตัดคุณไม่ขาดเหลือเกิน หัวใจมันร่ำร้องเรียกร้องเหลือเกินนะคะ อัศวินดาบออกมาค่ะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อนะคะ หรือว่าการได้พูดคุยกับเขาอย่างกะทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือการได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็วนะคะ คุณอาจจะได้รับการเซอร์ไพรส์มาเจอคุณนะคะ มันเป็นอัศวินดาบธาตุลม เรื่องราวที่มันกระทันหันที่จะเกิดขึ้น อาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบความสุขสดใสอย่างรวดเร็ว หรือว่าความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว หรือเขาเข้ามาพิชิตคุณในครั้งนี้แบบไม่ทันได้ตั้งตัว เหมือนมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เหมือนอะไรมันขยับเคลื่อนไหวนะคะ ทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงในการกระทำและก็คำพูดของเขานะคะ Queen of Wands ถ้าเขาจะจีบคุณ เขาจะต้องวางแผนมาเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าตัวตนของคุณขึ้นเป็น Queen of Wands หญิงสาวผู้ที่มีความเสน่ห์ มีเสน่ห์ เป็นคนเก่ง มีเสน่ห์ สวย เซ็กซี่ เป็นสาวสังคม เป็นหนุ่มสมัยใหม่นะคะ เป็นคนที่แบบ perfect มากๆในตัวตนของตัวเอง แล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบความยุติธรรม รักความยุติธรรม มีความเป็นผู้นำ เฉิดฉายมากๆเลย คุณดื้อ คุณดื้อเงียบ คุณสามารถ support ดูแลตัวเองได้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับการจู่โจมนะคะ การจีบ ของเขา อย่างกระทันหันบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังคิดวางแผนมาบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังจะ take action กับคุณ เพราะเขาไม่ถอยง่ายๆนะคะสามไม้เท้าเขาไม่ถอยง่ายๆเขาไม่รู้หรอกว่าจะจีบคุณติดหรือเปล่า แต่เขาก็รู้สึกว่าจะไปต่อ นะคะหัวใจมันมีความคิดถึงมันเป็นการรอคอยที่จะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่างหาเวลาจังหวะช่วงที่เหมาะสม นะคะเขาไม่รู้ผลลัพธ์มันจะออกมา ดีไม่ดีแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆแล้วเขาไม่ถอยง่ายๆนะคะ เรามาดูอีกซิ หลงรักคุณทั้งตัวและหัวใจคลั่ง รักคุณขนาดนี้5เหรียญการส่องการมองหาการรอคอยการตามติดชีวิตของคุณนะคะยังตามติดกับความรู้สึกที่ หลงรักคุณชอบคุณมากๆส่องคุณมองคุณอยู่ในโลกโซเชียลแล้วก็มีความหวังมากๆที่จะไม่ไปไหนรอคอยตามติดชีวิตของคุณด้วยเด็กคนหนึ่ง ด้วยคนคนหนึ่งที่เกาะลวดหนามอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเกาะลวดหนามอยู่ตามติดมองว่าคุณทำอะไรตรงไหนคุณไปกับใครแต่งตัวยังไงนะคะรอคอยหัวใจติดอยู่ที่คุณนะคะ หัวใจเขาคลั่งรักแล้วก็ติดอยู่ที่คุณค่ะ เรามาดูอีกสิว่าได้อะไร3ถ้วยอยากเจอคุณ อยากเจอคุณมากๆอยากเดินทางมาพบเจออยากมีความสัมพันธ์ดีๆกับคุณถ้าคุณกับเขาเคยมีประเด็นกันหรือว่าห่างกันไปก่อนหน้านี้เขาก็มีความหวังว่าเขาจะได้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณได้มีความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรด้วยกันคอยมองคอย support คอยให้กำลังใจกับคุณแบบนี้มันก็มีความสุข แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากขยับสถานะความสัมพันธ์การ commitment การได้เริ่มต้นใหม่ด้วยกันหรือ การได้มีช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกันนะคะอาจจะได้ตกลงกันในความสัมพันธ์แล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอีก step หนึ่งหรืออาจจะได้กลับมาแล้วรู้สึกว่าได้พบเจอแล้วความสุขมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่ยังคงอยู่นั่นเองนะคะเขาอยากเจอเขาอยากมีเรื่องราวดีๆกับคุณเขาอยากได้ออกเดทกับคุณอีกครั้งได้มีความสุขกับคุณอีกครั้งนั่นเอง ด้านหลังเป็น10เหรียญนะคะอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าคุณกับเขามีประเด็นกันมีเรื่องราวของการที่แยกกันไปนะคะก็อยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณเหมือนเดิมพ่อแม่ลูกแล้วก็สร้างครอบครัวสร้างฐานครอบครัวให้มั่นคงมั่งคั่งในอนาคตนะคะหรือถ้าไม่ได้เป็นประเด็นกันเขาก็อยากที่จะ มีความฝันที่อนาคตมองออกไปไว้ว่าอยากที่จะ ทำความสัมพันธ์นี้ให้มันไปต่อได้แล้วก็เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่แบบมั่นคงมั่งคั่งในอนาคตสามารถ support ดูแลคุณได้เป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิตด้วยกันนะคะเขาอาจจะชอบคุณมากกว่าเพื่อนเขาอาจจะเข้าหาคุณไลฟ์สไตล์แบบเพื่อนหรือเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะมันเป็นไปอย่างมั่นคงจนตราบ ชั่วชีวิตของกันและกันเลยทีเดียว10เหรียญนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาหัวใจของเขาความรู้สึกของเขาคลั่งรักคุณมากแค่ไหนนะคะ ด้านหลังเป็นอะไร2เหรียญนะคะ การ balance การปรับ การจูนระหว่างคุณและเขา แม้ว่าคือเหมือนกับว่า ถึงแม้มันจะมีอะไรก่อนหน้านี้ค่ะ ถึงแม้มันจะมีประเด็นหรือมีอุปสรรคอะไรในวันข้างหน้า 10 เหรียญใช่ไหมคะ มีประเด็นมีอุปสรรคอะไรในวันข้างหน้าก็ให้อภัยซึ่งกันและกันได้ ให้อภัยปรับจูน มี passion มีกำลังใจให้กันและกันเสมอ ก้าวต่อไปเป็นเครื่องหมาย infinity ความรู้สึกของการ balance หยินหยางที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ หัวใจมันดึงดูดเหลือเกิน เพราะคุณมีเสน่ห์มากๆ ความรู้สึกคลั่งรักคุณมากๆเหลือเกิน หลงเสน่ห์คุณทั้งตัวและหัวใจ จะดึงคุณมาครอบครองได้ยังไงนะ จะทำให้คุณกับเขาได้มาเป็นครอบครัว จะทำให้คุณมาเป็นคู่ชีวิต หรือกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงด้วยกันได้ยังไงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ ยังไงถ้าเพิ่งได้เจอกันนะคะ ใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ แบบเพื่อนนะคะ แบบเรียนรู้แบบสนิทสนม รู้จักตัวตนของกันและกันให้มากขึ้น แต่ถ้ารู้จักกันแล้วมีประเด็นกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่การกลับมาครั้งนี้ ก็เป็นการที่จะได้คุยได้เปิดใจ หรือว่าได้พิสูจน์ความรู้สึกของกันและกันว่ายังคงใช่เหมือนเดิมไหม หรือเรียนรู้กันมานานแล้ว อาจจะได้วางแผนพูดคุยตกลงในความสัมพันธ์ ว่าอนาคตเราจะเป็นไปยังไงดีนะคะ จะมั่นหมายกันไว้ก่อนไหม จะขยับสถานะความสัมพันธ์กันยังไง จะวางแผนอนาคตกันยังไงนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ